สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแลนด์ออฟเบเบตอนนี้นะครับผมก็ได้เป็น ผู้คุมนะครับ ผม เล่นเกมซูเปอร์ซัสนะ มันเป็นแน่ อ๋อมันไม่ได้เป็นเดี๋ยวผมจะมาลุกเอาแถวนี้
ที่มันก็มีหลายๆอย่าง
มันต้องเป็นสักคน ผมลุกเอาก่อน ผมดูก่อน โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะไล่ทำภารกิจก่อน แล้วถ้าผมได้ลุกเอาเมื่อไหร่ผมก็จะดูไปเรื่อยๆนะ ผมก็จะพยายามคุมเกมครับ ผมจะไม่ให้ฝ่ายฆาตกรมันได้เปรียบนะ ว่าแล้ว ม่วงเป็นแต่ว่าสี สีฟ้ามิ้นท์บริสุทธิ์ ผมเดาว่าม่วงนะเพราะม่วงเขาแบบ ห้ามตัวแปลกๆอะตอนไฟดับเขาก็วิ่งไปคนแรกซึ่ง ปกติฆาตกรมันจะชอบวิ่งไปคนแรกไปดักรอที่ห้องไฟรอฆ่าผมไม่รู้นะ ผมไม่แน่แต่ผมไม่รู้ เดี๋ยวผมเฉลยโลเลยก็ได้ ผมเป็นผู้คุมเป็นผู้คุมครับ อยากเชื่อก็เชื่อไม่อยากเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อแล้วแต่
โหมันเคยเรียกเอาไว้เนี่ย
แต่ผมว่าม่วงมีความอาจจะเป็นงั้นผมขออนุญาตโหวต นะ คนครับ โอเค ฟ้ามิ้นมันน่าจะคนดีนะครับมันก็เลยซ่อมไม่งั้นเมื่อกี้มันฆ่าผมไปแล้วครับ มันจะเดินกับฟ้ามิ้น มันคนไม่ดีนะ และนี่คือโลลูกเรือตัวปั่นนะครับที่ปั่นฆาตกรนะ ก็คือฆาตกรมันจะฆ่านี่คือไอตัวนี้นี่คือยิ่งกว่าไปดูกล้องอีกครับกล้องวงจรปิด ดีกว่าดูกล้องวงจรปิดเป็นล้านเท่านะ ว่านะครับมันปาด
อย่าโดนป๊าป๊าทำงานไม่ได้อะเม
มันฆาตกร
ที่ร้านสายไฟ
อืมไอ้นี่มันเป็นอีกคนหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไม่จบไปเพียงเท่านี้เล่นต่อเล่นต่อตาหนึ่ง
เดินอ้อมไปทางอื่นอ่ะไปทางอื่นจะเอาอะไร
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
โอเคครับงั้นจบเพียงเท่านี้ครับ